คุณคิดว่า เอ ไอ จะทำให้การพัฒนาเว็บแอปเป็นเรื่องง่ายขึ้นหรือไม่ หากใช่แล้วคุณพร้อมที่จะลองใช้เครื่องมือ เอ ไอ ล่าสุดจาก Google ที่ช่วยให้คุณสร้างเว็บแอปโดยไม่ต้องเขียนโค้ดเลยหรือเปล่า และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนยังพลาดอยู่ Opal ของ Google Labs อาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างสิ้นเชิง แต่ที่น่าสนใจคือ มันกำลังเปิดใช้งานในประเทศไทยแล้ว ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Google Labs ได้อัปเดต Opal ให้ใช้งานได้ในประเทศไทย ร่วมกับประเทศอื่น ๆ มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศ ซึ่งเป็นเครื่องมือ เอ ไอ ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ตั้งแต่เปิดตัวในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เพราะมันช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างเว็บแอปได้อย่างง่ายดาย โดยเพียงการพิมพ์คำสั่ง prompt และ เอ ไอ จะทำงานทั้งหมดให้โดยไม่ต้องเขียนโค้ดเลย แล้ว Opal ใช้งานยังไง วันนี้เราจะพาคุณไปดูวิธีการใช้งานที่สมบูรณ์แบบรวมถึงตัวอย่างเว็บแอปที่สามารถสร้างขึ้นได้ด้วย Opal ที่น่าสนใจมากๆ ขั้นตอนการใช้งาน Opal หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ Opal คุณจะเห็นตัวอย่างเว็บแอปที่ Google สร้างขึ้นมา โดยคุณสามารถกดเข้าไปดูและลองใช้งานแต่ละแอปพลิเคชัน ได้รวมถึงดู prompt ที่ใช้สร้างเว็บแอปด้วย สอง ตัวอย่างเว็บแอปที่น่าสนใจเช่น Blog Post Writer เว็บแอปสำหรับ research เรื่องต่างๆ โดยเพียงพิมพ์หัวข้อที่สนใจ เอ ไอ จะสร้างเนื้อหาและรูปภาพประกอบให้ Learning with YouTube เว็บแอปที่ช่วยให้คุณสามารถสร้าง quiz จากวิดีโอ YouTube โดยเพียงใส่ลิงก์วิดีโอ สาม หากต้องการสร้างเว็บแอปของคุณเองกดที่ปุ่ม Create New และพิมพ์ prompt ที่ชัดเจนเกี่ยวกับเว็บแอปที่คุณต้องการ สี่ หลังจากนั้น Opal จะสร้างเว็บแอปให้คุณโดยมีกล่องต่างๆ ที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งแต่ละกล่องมีสีและหน้าที่ที่แตกต่างกัน กล่องสีเขียวเหลือง Input สำหรับการรับข้อมูลจากผู้ใช้ กล่องสีฟ้า Generation แสดง prompt ที่สั่งให้ เอ ไอ ทำงาน รวมถึงโมเดล เอ ไอ ที่ใช้เช่น Gemini สองจุดห้า Flash Imagen สี่ Veo กล่องสีเขียว Output แสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการทำงานของ เอ ไอ ห้า คุณสามารถทดลองใช้งานเว็บแอปที่สร้างขึ้นได้ที่ช่อง Preview และปรับแต่งเพิ่มเติมได้ตามต้องการ หก เมื่อพอใจกับเว็บแอปคุณสามารถแชร์ให้ผู้อื่นใช้งานได้ โดยการกดที่แชร์แอปและ Copy Link แต่ที่น่าสงสัยคือ หลังจากทดลองใช้งาน Opal เราพบว่า ยังมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับความเร็วในการโหลดและ Generate ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ Google จะต้องปรับปรุงในอนาคตแต่โดยรวมแล้ว Opal เป็นเครื่องมือ เอ ไอ ที่น่าสนใจมาก และอาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราสร้างเว็บแอปไปอย่างสิ้นเชิงในอนาคต คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่า Opal จะสามารถทำให้การพัฒนาเว็บแอปเป็นเรื่องง่ายขึ้นจริง ๆ หรือไม่ และคุณพร้อมที่จะลองใช้เครื่องมือนี้หรือยัง